สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนมาไหว้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ น้องซาร่าก็จะไปซื้อชุดเครื่องไหว้ที่น้องซาร่าถือราคา60 บาทนะคะ มาไหว้ขอพรศาลหลักเมืองนะคะ ไปไหว้ขอพรกับน้องซาร่าเลยนะคะ ทุกคนน้องซาร่าไหว้ขอพรเสร็จก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศบริเวณ รอบๆศาลหลักเมืองนะคะ วันนี้บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ รู้สึก ได้รับพร ได้รับบุญเต็มที่เลยนะคะ นี่ค่ะ ศาลหลักเมืองก็อยู่ใกล้วัดพระแก้วนะคะ ที่น้องข้างหน้าน้องซาร่าเมื่อกี้ก็เป็นวัดพระแก้วนะคะ ทุกคนสวยงามมากนะคะศาลหลักเมืองก็สวยงามมากนะคะ ทุกคนมา น้องซาร่าแนะนำมาให้ทุกคนมาไหว้ขอพรศาลหลักเมืองนะคะ ทุกคนใครเคยมาไหว้แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคนวันนี้รับบุญรับพรไปด้วยกันกับน้องซาร่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ